ดี
เนี่ย
ตัวใหญ่ตัวเรือ
บ่ได้ใหญ่โพดแล้ว
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเบิดสุขูสุคนสุหมองสุบอนเด้อพี่น้องเด้อสบายดียามเที่ยงเที่ยงมีแต่เมฆพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามเที่ยงฝนบ่มี
บ่มี
พูดนะว่า
คืนนี่ก็
พอปอกแปกปอกแปกพอแซะแซะ
พอบล็อกปอกแป๊ก
เสียงฟ้า
พอแซดแซด
เสียงฟ้าห้อมเสียงลงลมที่บอก
อ่ะ
ขึ้นขึ้นอ่ะ
ล้มบ่ เออ
ประมาณ
มานี่
สิมาแห้งอยู่ฝนก็ได้
ก็บ่แห้งเพราะว่าในบ้านคือบ่ได้แห้ง
โอ้เสียงว่าแห้งแล้วว่าฝนเนี่ยไปว่า
คือว่าสิจัดหนักแล้วเนาะ
บ้านเดินลงที่แถวเรียก
พอปานนั้นพี่น้องเอ้ยฝนก็ได้ โอ้ย
เดี๋ยวได้
พอพอดินซุ่มหน่อยนึง ออกมานับปะนุ้ยอีกพี่น้องเอ้ยคือเก่ามื้อนี้
ลงประกาศคือ
ก็มาออยหยางมาออยเข่าบ่ฝนนะครับ
มามา
ตั้งหอยหยาหอยเข่าเลย
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง มากินข้าวน้ำกันเด้อประตูแม่ตู้
ตู้ไม่ตู้กลับมาเด้อกินข้าวน้ำ
ป้าลุง
ลูกน้ำหลานได้
ทั้งป้าทั้งลุงทั้งลูกหลานแหละ
ปะนุ้ยได้แนวกินแซ่บพี่น้องเอ้ยสู้กิน
พัด อันเครื่องในไก่บ่
อืมลุงนุ้ยพัดเครื่องในไก่สู้กินมื้อนี้ร้านสาวบ่อยู่พี่น้องร้านสาวไปบ้านยากับแฟนเพิ่นมาเด้อลุงนุ้ยมาเด้อ
มาเด้อ มาเด้อ
มา
ถ้ากันลงบาดหญ้าเบิดบ่
เออ
ผัดเครื่องในไก่กินข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อให้พี่ด้วยเฮาก็จะกินด้วยกันอยู่กินกิน
หามันนะฮะ
เด้อพี่น้องมาเด้อ
คล้องคือว่าหลานสาวน่ะ
ฮะ
หลานสาวน่ะมาจากลงคลองค่ะ
อืม
เออ
เอาหาเอานั่นเอานี่เขา
อ่ะอ่ะกิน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 เด้อพี่น้องมาเด้อบ่ได้ว่าหลายใหญ่ห้าง
กินอย่างเดียวแล้วบัด
อืมกินอย่างเดียวอืม
งัดอย่างเดียวใช่ไหม
หนูน้อยกับแม่บ่ได้ออกมาน้ำพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยู่บ้านอยู่บ้านบ่ได้ออก
งัดอย่างเดียว
สาวเพิ่นอยากนอน
มาซ้ำ หนูน้อยอยากนอนว่าซั่น
อ
ปาดเถอะพี่น้องเอ้ยซ้ำบักใหญ่จะน่าจะเต็มลุงหนุ่ยวะหลายไหม
ืม
คนบ่ตกบ่ได้กินคนก้มหน่อยบ่
อืม
โอ้โหงัดเชื่องเดียวปะนุ่ยนะบุบากเลย
คักคักพี่น้องครับ
เรื่องกินนะปะนุ่ยงัดเชื่ออย่างเดียว
เป็นคนไทยพี่น้องมันเนี่ย
ต้องเลือกกินแซ่บแล้วเจ้า
จะได้บ่ใส่บ่หำน้ำใส่จักให้
ก็มันได้หวานมาอยู่อยู่ในยงไปกินอยู่แล้วมันแล้วมันแซ่บกินแล้วคนดี
เคยกินมาคนเดียวแล้ว
อืมไอ้น้อยแล้วก็กินอะไรพี่น้องเอ้ย
นี่คือแม่นะแห้งกับวานลายได้เขา
อืม
เจ้าเนี่ย
ขดจานเออแถวหนึ่งแถวบักง่าย
อืม
อืม เป็นอะไรแล้ว
อืม
ทำงาม
งามอยู่แล้ววันที่เนี่ยเนาะ
อืม
เป็นห่วงคือ
กินได้แหละฟังเบิ้ง
อืมมันคุณก็งามอยู่วะ
อืมเนาะ
งามบัวเอื้อชวน
ผู้วานก่อน
เห็ดก่อนเรา
มันทำเจ้าในบ้านก่อนป่ะ
อืม
วานก่อน
วางก่อนเรา
อืม
งานปัญญาบ่ขึ้นแล้วบัด
อืม
อืม
หยาโบราณบ่
อืม
แล้วใส่
ขาดตีเนาะ
ยาฆ่าหญ้าบ่
อืม
เออเพิ่นใส่แฮกบ่ขึ้น
เออ
หน้ามันเป็นหน้าเหือหน้าปลาแต่เหิง
อืม
หน้าก็เลย
น่าคือบ่มี
เนาะ
หน้าเหือกเนี่ยบ่มี
เออ หน้าบาบ่จ้ะ
อืม
แม่นหน้าบาแล้วบ่อยากมีหญ้านักคลุ้มฮะเรื่องมันตรงนี้
มันบ้าเหรอ
แซ่บพี่น้องแซ่บ
มันบ่ได้กับเสียอยู่ซั่นเนาะ
อืมแดดตกหน่อยนึงฝนน่ะแดดนะแดดเรื่อยๆรอ
ตื่นมา ตื่นมาเห็นแต่แดดก็
อืม
ตกช่ำนี่น้ำเขานะไม่แห้งไม่แห้งแล้ว
อืม
มีแห้งแล้วเหรอเนาะมี
อืม
สาดเลย
ฝนค่ะ
ไม่แห้งแล้ว
อืม เขาก็ไม่แห้งคนก็ไม่แห้ง
อืมเอาเสียงแห้งๆนี่ก็บ่ฝนก็ได้พี่น้องเอ้ยได้แล้วปีนี้
เพิ่นว่ามอนมอนพุ่นนะ
สิได้เกี่ยวเขาวเกี่ยวน้ำอยู่บ่บุ
มานั่งพังอยู่เขาว่าสิอ้ามาไปแล้วก็บอกอ้า
สีดึงโหดบ่จักพี่น้องเลย
อืม
กูบ่ทันได้ดำเพราะต้นเลยกล้าบ่ตายไปแล้วเขาระบอกกี้อยู่หนักโทกมัน
คือตะผู้บ่ได้ดำเพราะต้นมันสิไข่กว่าเฮาผู้ว่าได้ดำได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังแล้วยันมันบ่ได้ก่อได้เกี่ยวติ
มันจะเกี้ยวนี่
เกี่ยวอยู่ดอก
เราได้อยู่แล้วคันได้จับมามาอ่อยอยู่เด้อเนาะ
อืม
อืมมาเรื่อยๆอยู่บ่แห้ง
เขาว่าเบิดเดือนน่ะอีแบบนี้พู
ผู้ใดจะดำก้อนผักไข่แนว
อืม
แล้วก็บ่จำเนาะ
อืม
ผู้ผู้ผู้กล้าตายหั่นติ
อืม
เอาดำนี่เลี้ยวเบิ่งเห็นแน่นี่เท่าไหร่คนตื่นมาบานโพยใช่พอดีเกี่ยวอยู่เด้
อืม
เป็นนกที่หิน
พอได้เกี่ยวอยู่ ผู้ยังอยู่ในตาห่วยแหงนักเลย
พี่น้อง
คันเขาผมเดิมไปแต่เดือนนี้ไปกับพอดีหาหมากหาม่วง
เห็นหน้าเนี่ยพี่น้องเอ้ย
เดือนเก้า
ว่าปีแล้วนี่แรงแรงอะบ่ได้มาแล้วก็มาดีอยู่หักเสียดายแต่ตอนท้ายเพิ่นบ่ส่งปีแล้วเนี่ยปีนี้มันมาแรงกลางดำหน้ากับพันแล้วแรงนะ
ถ้าเบิ่งหางแล่นเนี่ยยังมีอยู่บันไทยอืมบ่แห้ง
อืมเอาไปลอง
อืมนั่นใช่
เที่ยวขึ้นเที่ยวแดดอยู่เลยพี่น้องขึ้นไม่อีกแล้วนะหลากหลายอารมณ์ผ่าพ้นก็ได้
เขามีไอ้ไส้นั่นเป็นต้นเป็นลำไปแล้วแม่ลอยว่า
เออบ่ว่าแต่แม่อีลอยเว้าเรื่องนี้เด้ของเขาอั่นบ้านเฮากันนี่เด้ของเขาพัฒนาการก็เป็นว่า
คนมาเรื่อยๆเขาน่ะ
อืม
ใบขาดท่วงเพิ่ง
ไอ้ว่า
บ่บ่ไปเอาจำพอแล้ว
ยังนึงนี่ก็จนมาเอาเสียงไปหัวมันลมแหง
อืมไปง่ายแล้วข้าเจ้าบอกว่าอาทิตย์นะฝนนะ
มันตีนผู้เขานะ
เออ
เขามันตีนผู้
ว่างบ่ตกนะยังเก่งกันสามสี่มื้อเลยเอาอ่ะ
อืมอืมอืม
บ่พออาทิตย์ดอก มาเรื่อยๆ
อืม
มันหมองมันเทียมเที่ยวเลย
เอาอย่างนอเดือนละเทื่อ
อืม มันเชื่อมันเอา
อืม
ดำหน้าเดือนละเทื่อ
อันนั้น อันนำน้องกระดูดดำบ่เลยเดี๋ยวจะสิดูดใส่ก้าที่บัด
อืม มันยังมีอยู่บ่เลยน้ำ
ยัง
ยัง
นองอ่ะ
ยังอยู่
ยังอยู่
อืม
ลูกไปรอบบางวานเนี่ยมีแต่โกนน้องนะ
ดำ ดำ
หนักอยู่บ่
ดำก็เด้อพี่น้องดำน้ำก็
น้ำกับบ่เพียงปลายคาดอกเนาะเพียงบ่หัวเข่าถึงหมองนี้นะเนาะเขาสิจูบใส่หยังกับบ่พอดอก
อืม
มีแต่สิได้จักให้แล้วคันมันจุอะ
นี่ไอ้ว่าแม่ตังอ่ะ
เอามา
กินเบิดซะก่อน
เลือดตัวนั้นก็
ทำงานทำนะ
กินข้าวหลายแล้วมัน
อืม
ดำแล้วมั้ยทำดำแล้ว
อืมเอาตอนมันนำไปมันนูนกว่าพอ
เอาอยู่แล้ว
เจ้าแม่คนบ่ได้ออกมาหน้าร้ายมือเลยพี่น้อง
แต่หึงแล้วมันยากตางัวมาหน่อยบริผูกเขาเนาะยันเธอจะไปผัดไปนะครับพออัดพระกระตูพวกเขาเที่ยวนะกลาง
ยังลงเลยน้องยายเหมียวเบิ่งเลย
อืม
อ้าว
เนาะแซ่บเห็นแล้วว่ะ
งานจังเดียวลงเลย
อืม
เพิ่งเราไปกินพัด
มันเป็นเรื่องอะไร
กิน
เอามา
อยู่ตรงไหนอีกบัตรน้อยเลยบัตรสองขวด
จกขึ้นมา
ก็จะทำเป็น
จอกไม่มาทำทำอยู่จอกไม่บ้าเลยลูก
เอามาจอกนะ
ล็อกตู้ลูก
อืมแต่ง่ายมาทำนี่
อืมเรากินครับ
อืมถึงเนาะ
ไปเลยพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บ
เป็นอยู่ถึงต่อ
เบิดบ่
เบิด
เบิดคักขนาด
น้ำจนเบิด
แซ่บเนาะ
แซ่บแซ่บพี่น้องเลย
มันบ่พอปีแต่พอตอนนั้น
มันกัดอยู่นะ
ตักเอามาอีก
แซ่บน้อยเลย
มาเบิ่งดู
ฮะ
เอาป่ะ
อันชุบก็มามาแม่จะเอาอีกบ่
อืม
เขาก็อยากเคี้ยวอยู่พี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่ติดตาม ขอบคุณขอบคุณหลายๆเบิดสุขุสุคนสมองสุบอลพอกันไม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีไม่แห้งเบิดสุขุสุคนพี่น้องเฮงๆรวยๆสุขหมานหาเงินหาทองก็ได้เฮงๆรวยๆเด้อพี่น้องเด้อพอกันไม่คลิปหน้าสำบายดี.